โอเค วันนี้เราก็จะมา ถึงช่วงไม่ใช่ วันนี้เรามาอยู่ในช่วง Nut Card Unbox นะครับผมก็ กล่องที่เราจะมา unbox กันก็คือโปเกมอนชุดใหม่นะครับผมสายใยแห่งโชคชะตานะครับผมเป็นชุดเริ่มต้นของ Standard Regulation ใหม่ และความพิเศษของชุดนี้นะครับผมนอกจาก ถ้าเราเคยดู spoil ของญี่ปุ่นแล้วนะครับผมหน้ากล่องเขาจะมีแค่3ตัวเท่านั้น ก็คือ N นันจาโมแล้วก็ลีเลียนะครับอ๋อแล้วก็จะมีฮอปด้วย <laughs> แต่ว่าของภาษาไทยนะครับรู้สึกว่าฮอปมันจะหายไปเราเพิ่มไดโกะขึ้นมาแทน อันนี้เขาจะสื่อถึงว่าเขาเอาการ์ดของ starter ของญี่ปุ่นนะครับที่เป็นไดโกะกับแมรี่เข้ามาเพิ่มด้วยและที่สำคัญนะครับเซอร์ไพรส์สำหรับชาวเล่นของเรานะครับผมเขาเพิ่ม การ์ดที่เป็นของชุดอนาคตมาด้วยนิดๆหน่อยๆแล้วมาดูกันว่าวันนี้เราจะเปิดได้ ปิ๊ปปี้ของลิเลีย SAR กันหรือเปล่าตัวนี้ผมอวยมากๆ ภาวนาขอให้เปิดได้ เพื่อไม่ให้รอช้า เรามาเปิดกันเลย รูปร่างหน้าตาของกล่องนี้นะครับผมอันนี้เขาเพิ่ม รายละเอียดเพิ่มเติมมาด้วยนะครับผมว่าเขาบอกว่า1ซองจะมีการ์ดอยู่5ใบถ้าใครมองไม่ชัดนะครับแนะนำนะครับซื้อ1กล่องเพื่อไปดูตรงนี้ได้เลย1กล่องจะมี booster pack นะครับผมของชุดสายใยแห่งโชคชะตานะครับผมจำนวน30แพ็คนะครับผม1แพ็คก็จะมีจำนวนการ์ดอยู่5ใบรวมๆแล้ว1กล่องเราจะได้การ์ด150ใบ ปึ๊บ อันนี้ที่รอดเลยนะครับผมก็จะเป็น SAR ของตัวหน้ากล่องหมดเลยนะครับผมรวมถึงฮอปด้วยนะ ก็ SAR ก็จะมีทุกแบบเลยเนาะมีทั้งนันจาโม N ลิเลีย และก็ฮอปนะครับผมแต่ว่า SAR ที่น่าจะมีราคาก็คงจะเป็นลิเลียนะครับผมแล้วก็ปิ๊ปปี้ของลิเลียก็เป็นตัวที่สามารถใส่ได้เกือบทุก deck เลยเอามาตีมังกรได้เพราะว่ามีความสามารถ ทำให้จุดอ่อนของมังกรเป็นธาตุพลังจิตแค่ยืนอยู่บนสนามพลังจิตก็ได้เปรียบมังกรแล้ว แล้วก็นันจาโมก็ดีเหมือนกันนะเอาไปต่อยอดได้หลาย deck อยู่นะ deck ที่ต้องถอดจี้ทั้งสนาม ฮาบาอะไรนะฮานาบารีใช่ไหม ที่ติดจี้โปเกมอนไฟฟ้าให้กับโปเกมอนนันจาโมกี่ครั้งก็ได้โหดมาก ฮบก็ตีใช้ซาเชียนตีหน้าตีหลังนะครับผม และมีของเสริมมากมายเลยเพิ่ม damage ให้กับโปเกมอนของฮบส่วน N ก็มีโซลาร์ที่1.2แล้วก็ก๊อปปี้ท่าโปเกมอนบน bench ได้โหดมาก แบบสอบถามเป็นปิ๊ปปี้นะครับผมนี่ตัวที่อยู่ในแบบสอบถามทุกตัวจะเป็น meta หมดเลยเท่าที่สังเกต ไม่รู้จริงไหม ตัวแรก ปาวาน ลูกาลูกัน มารุไมของนันจาโม ลูกาลูกันที่บอกว่าเอา Spike Energy ในหลุม2ใบมาติดให้โปเกมอนตัวนี้ Spike Energy เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นแบบไหน มันอยู่ในบล็อกแหละ อู้ อาบูรีของริเลีย เนี่ยมีของแมรี่ด้วย บอกเลยแมรี่น่ารักเหมือนกันนะ ดันเบา ของไดโกะแล้วก็ ฮาราบารีมาแล้ว เวลาที่เราเจอการ์ดดีๆ การ์ด full art การ์ดฟอยล์นะครับผมอย่าลืมนะครับผม นี่ซองใส่การ์ดนะครับ คุณภาพดีจาก Nut Card นะครับ อันนี้ 90 ไมครอนใส่การ์ดได้ลื่นไหลมาก ถ้าใครที่แบบ ยังหาซองใส่การ์ดดีๆไม่ได้ ผมแนะนำเป็นซองนี้ครับใส่ง่ายมาก ไม่ต้องดันแรงมาก แล้วยังเหลือที่ว่างเพื่อไม่ให้กินเนื้อการ์ดนะครับผม และใส่นานๆไม่ดูดฟอยล์ด้วย ราคาอยู่ที่ 35 บาท มี 50 ใบนะครับผม ต่อเลย โซลัวโซลัว เอ้ยแฮมูโด เท่ ฮักโคซิตี้ เลือกพลังงานพื้นฐานได้สูงสุด2ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดนำขึ้นมือหูเก่ง
พลังงานไฟฟ้าได้ป่ะ
ใช่พลังงานไฟฟ้า ซาไดจาของฮบ โอ้ตัวนี้เก่งนะ ตี140แล้วก็โปเกมอนบนเลน <laughs> แล้วก็โปเกมอนบน bench ฝ่ายเราทุกตัวได้รับ damage ตัวละ20ด้วยเก่งมาก เฮ้ยซองนี้น่าจะมี
เฮ้ย
มาเร็วนะมาเร็วนะ เนี่ย Victory Symbol ของ N ไพ่เราเหลือ1ก็ชนะเกมเลยถ้าใช้ท่าโจมตีนี้ ทัสเบยังไม่มาเอ้ย Re Energy Recycle ด้วย อันนี้รหัส I ใช้ได้แล้วนะ Energy Recycle ที่เอาพลังงานพื้นฐานสูงสุด5ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดนำกลับเข้า deck แล้วสับ ยังไม่มา ดูซิ บาเลียส ซิลุกุ เฮ้ยโบบันเดอร์ โบบันเดอร์ ตีถึง300เลยนะบอกเลยติดแค่ 4G เอง อันนี้เก่งมากเลยนะเลือกพลังงานพื้นฐานมาติดให้กับโปเกมอนของ N 1ใบ ติดจากตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ ชึบนี่ใส่ซองก่อนการ์ดนี้สวยมาก
บนเบนซ์ด้วย
บน bench ติดให้กับโปเกมอนของ N บน bench ถือว่าเป็นการ ไม่โกงเกินไปถ้าติดได้ทุกตัวจะโกงมาก แล้วตัวนี้เก่งนะให้โซโลอาร์คตีก๊อปปี้ท่านี้นะติดช้าทุกรอบบอกเลย ติดช้าไม่พอโดนทิ้ง item ติดเลย ฮะ โนโกโกจิตีแรงตามโปเกมอน EX บนกระดานฝ่ายตรงข้ามตัวละ60อู้
ดิจิตอลเขาใส่กันเนี่ยตัวเนี้ย
เหรอลิซาดอนใส่กันเหรอ
ใช่
ฮัสโบเนี่ย Spike Energy เวลาโปเกมอนโดนตีจะวางตัวนับ damage 2ตัว ใส่โปเกมอนที่ใช้ท่าต่อสู้ ปึ๊บ ความครื้นเครงของ MC เอ้ยหน้าการนี้น่ารักเนาะ จั่วการ์ด2ใบถ้าจำนวนการ์ดรางวัล ที่เหลือของฝ่ายตรงข้ามน้อยกว่า3ใบจะจั่วได้เพิ่มอีก2ใบอ๋อใบจั่วปกติ ของที่น่าจะอยู่ใน starter ยันมายันมา โจโรเนโกะ ถ้าโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเป็นโปเกมอน EX จะตีแรงเพิ่มขึ้นอีก40ตี60ติด1จี้ ของเสริมฮบ โปเกมอนของฮบ ของทั้งสองฝ่ายเวลาใช้ท่าโจมตี damage จะเพิ่ม30ทั้งสองฝ่ายนะเจอ mirror ก็เคลียร์กันเอง
ใช่สเปซล่าวางแล้ว
ถ้ำศิลา อันนี้ก็โปเกมอนไดโกะของทั้งสองฝ่าย damage จะลบลง30ได้มาแล้ว AR ใบแรกวูลูของฮบ สวยไหมสวยอยู่นะ วูริมู นี่ ตัวนี้ไม่เคยเอ๊ะตัวนี้มีด้วยเหรอโบนิต้า นำละอุอุของฮบ ตี120ติด1จี้ ถ้า จำนวนการ์ดรางวัลฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่4หรือ3ใบ ถ้าต่อสู้นี้จะล้มเหลวโอ้โหใช้ยากนะ ดูการ์ดรางวัล ฝ่ายเรา โดยไม่ดูหน้าการ์ดใส่เข้าไปด้านล่างสำหรับการ์ดจากนั้นนำการ์ดด้านบนของ อ๋อเหมือนโลตอมเลยสมัยก่อน เอาการ์ดรางวัลกลับเข้าใต้ deck แล้วก็นำการ์ดบนสำรับของเรามาวางไปเป็นไพ่เหมือนเดิม
ของติดไพ่ก็มีของแก้แล้ว
ใช่ อาจจะใช้แทนฮิซุยเฮฟวี่บอลอะไรอย่างนี้ ยิมสไปร์ทาว
อืมใช่ คนเด็กเล่น
ใช่สับ deck เล่นเวลาเจอนันจาโม เลจิล็อก stadium ของ N พลังงานสำหรับหนีของโปเกมอน N จะหายไป แค่นี้เลย
เก่งนะ
เก่ง ไม่ต้องใส่สับเปลี่ยน อุ้ยน่ารัก เนโคโรอาร่า อาบูริบงของลิเลีย ถ้าโปเกมอนตัวนี้ พัฒนาร่างจากบนมือดูการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามเลือกโปเกมอนพื้นฐานจากในนั้นตามจำนวนที่ชอบวางบน bench ฝ่ายตรงข้าม ผ้าคาดหัวใบนี้เก่งมาก คือ โปเกมอนของโฮมที่ติดการ์ดใบนี้พลังงานสำหรับใช้ท่าต่อสู้ จะลดลง1ขาว แล้วก็ damage ที่ทำจะบวก30ใบนี้เก่งมาก
3 damage
ทำให้ deck โฮปเก่งเลย
ไม่น่าใช่105
นะ
วางฟันก้อนวางสเตเดียมอีก
โอ้ย นี่มันตัวอัปยศ
เอ้ย
อีวาพาเลสเขาเรียกว่าตัวที่ดีที่สุดใช่ไหมของในชุดนี้ โปเกมอนนี้จะไม่ได้รับ damage จากท่าต่อสู้ของโปเกมอน EX ของฝ่ายตรงข้าม ติด3จี้1เขียว2ใส เขาบอกว่า ถ้าโจมตีนี้ตีทะลุทุกอย่าง <laughs> อธิบายง่ายๆ แล้วก็ยังสามารถคำนวณจุดอ่อนเหมือนเดิมเป็นตัวที่โกง โอ้เด็กไรเจอก็ร้องไห้ที่เป็น EX นี่ชิวาวาของลิเลีย เลือกโปเกมอนของลิเลีย ที่เป็นโปเกมอนพื้นฐานจากสำหรับการ์ดฝ่ายเราตามชอบวางบน bench แค่นี้เลย มีปูบอร์ดของเรากับตัวผึ้งที่ปูบอร์ดฝ่ายตรงข้าม อันนี้ไม่มีอะไร3จี้ตี106โอ้กระบองเพชรเวลาโปเกมอนตัวนี้ตาย ถ้าอาจจะวาง6ตัวนับ damage ใส่โปเกมอนที่ใช้ท่าต่อสู้ เก่งอยู่ เราจะได้ลิเลียผึ้งไหม มันเป็นผึ้งหรือเปล่า เนี่ยโรเตอุ้ยบันกิรัสไอตัวนี้ก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ บอกว่าถ้าตัวนี้อยู่ตำแหน่งต่อสู้ ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถนำ item จากมือออกมาใช้ได้ มีแต่ตัวสตอ เอ้ยทาเคชิ ตัวนี้ก็เก่งตัวนี้เก่ง คือเลือกโปเกมอนพื้นฐานก่อนที่อยู่บนบอร์ดแล้วเลือกโปเกมอนที่พัฒนาร่างจากสำหรับการ์ดขึ้นมือ
แต่ต้องเป็นพื้นฐานนะเลือกร่างหนึ่งไม่ได้นะ
ก็คือเลือกพื้นฐานเราก็ต้องเลือกร่างหนึ่งเราไม่สามารถเลือกข้ามไปร่างสองได้นะ
ใช่ แบบมีร่างหนึ่งอยู่บนบอร์ดเนี่ยจะเลือกร่างสองก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่สามารถเลือกร่างหนึ่งได้
โอ้นี่ไงคาบิกอนของฮบใจกว้างเอ้ยนี่มันบล็อกฮบปะเนี่ยใจกว้าง มีกี่ตัวก็ไม่เกิดผลซ้ำ damage ท่าต่อสู้ที่โปเกมอนฮบทำจะบวก30แค่นี้เลย แล้วก็มีท่าโจมตีด้วย3สายตี104แรงอยู่ กุ้มอะไรหนุ่มแยงกี้ ทิ้งโปเกมอนติด ทิ้งไอเทมติดโปเกมอนกับพลังงานพิเศษที่ติดอยู่กับโปเกมอนอย่างละ1ใบ ไม่ค่อยใช้เพราะว่าเป็น support พาละ โอ้ยตัวนี้เก่งมากเลยนะเนี่ย ถ้าใส่อะไรนะพลังงาน ไฟฟ้า เยอะหน่อยตัวนี้ก็จะตีแรงมากเลย damage เพิ่มตามจำนวนพลังงานไฟฟ้าที่ติดกับโปเกมอนของนาจโมะ10ใบ220ใบ400ง่ายมากAR ใบที่3ของเรามาแล้ว เป็น On Bad Bad เทคที่เก่งที่สุดในโปเกมอนพ็อกเก็ตตี10จั่ว1แต่ AR ตัวนี้น่ารักนะ เคยเห็นแหละ ปราสาทของเอ็นเริ่มได้ซ้ำแล้ว SR ยังไม่ออกเลย ยิมสไปทาว แพนด้าสไปเอเนจี
สองสุดท้ายเลยเหรอ
ให้มันลุ้นๆหน่อย อาบูรี โอกระปองหน้ากากฐานราก โอ้ได้2ใบเลยนะโหดเกินผ้าคาดหัว
บล็อกฮอปไง
บล็อกฮอปนะเนี่ยได้ซาเชียนนี่ลองกรีดเลยนะ ยังไม่ออก ท่าตีเหมือนร่างแรกแต่ตีแรงขึ้น เป็น104ฟรีเซอร์ อันนี้ก็ เทคที่เก่งที่สุดในโปเกมอนพ็อกเก็ตตีเอาจี้น้ำมาแปะ <laughs> มายัง แลโอ้ ไทไคเดนของนันจาโมะ ทิ้งพลังงานไฟฟ้า1ใบจั่วให้เป็น6ใบ เก่งเลยแล้วก็ มียารักษาแผลอย่างดี เขาบอกว่าฟื้นฟู 60 HP และเลือกพลังงานที่ติดกับโปเกมอนที่ฟื้นฟู1ลูกทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด ลืม <laughs> จำไม่ได้ ยังไม่ออกเมตากอส เมตากอสที่สามารถตีได้ถึง280เฮ้ยตัวนี้ใบนี้เก่งใบนี้เก่งแจกในงานอัลต้าบอลด้วย ถ้าการนี้ถ้าไม่ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบจะไม่สามารถใช้ได้ ถ้าใช้แล้วโจการ์ด จนมือครบ6ใบเก่งอาจจะใช้แทนศาสตราจารย์เลยก็ได้ มาอย่าง double rare double rare เป็น
สม มาขึ้นมา
ท่าต่อสู้
บูมเบอร์
แมมบู เฮ้ย นี่ได้เชมินด้วย ตัวนี้แหละที่มันเป็นการ์ดที่มาจากอนาคต
ตัวบั๊ก
<laughs> ตัว bug ทำให้ meta ซับซ้อนทำให้ meta ยากขึ้น อันนี้บอกว่าตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่โปเกมอนบน bench ฝ่ายเราทุกตัวยกเว้นโปเกมอนที่มีกฎจะไม่รับ damage จากท่าต่อสู้ของฝ่ายตรงข้าม ต้องมีอะไรนะต้นไม้ปะ
ใช่ไหมต้นไม้ใช่
ต้นไม้แล้วก็เมกาเนียม
เดี๋ยวกันเนี่ย
<laughs>
โอ้ย้อนยุคเชียว
เหลือ SR แล้วดิ เฟอร์ลองเท้า
สามซองว่ะ เฮ้ยเหลือเยอะอยู่
เหลืออีก5อันเหลืออีก4น่าจะมาแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่ความรู้สึกมันบอก เอ้ยยังไม่มา ปาวานใช้ท่า Hydro Pump Hydro Pump ก็คือท่าที่ตีแรงตามจี้น้ำที่ติดอยู่กับตัวเอง damage ก็แล้วแต่ กล่อง bug หรือเปล่า เฮ้ยกระเป๋าของฮบใบนี้เก่ง เลือกโปเกมอนของฮบที่เป็นพื้นฐานได้สูงสุด2ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราวางบน bench บัตร battle VIP ของฮบ ใส่สีแน่นอนถ้าเล่น deck นี้3อีกเหรอ โอ้ถ้าเทอย่างนี้ใส่สีแล้วบอกเลย ขึ้นมือแรก เป็น item ด้วยนะใช้กี่รอบก็ได้ เอ้ยมาแล้วอุ้ย สีชมพู
จริงไหมเนี่ย
<laughs> สีชมพูแต่เป็น SR นะ
อ๋อ คิตตี้แน่เลย
อุ้ย SR พี่มันสีชมพูนะเนี่ยเห็นไหมสีชมพู
อะไร
โววันเดอร์ ไม่น่าชมว่าเก่งเลย สีชมพูดีใจแล้ว เวลาได้ของดีเราก็อย่าลืมใส่ซองใส่การ์ดนะครับผมของ Nut Card นะใส่ได้ง่ายมากแล้วที่สำคัญ ถ้าเป็นการ์ดระดับหรูที่ออก1ใบต่อกล่องแบบนี้แนะนำเลย Top Loader นะครับผม1กล่องมี25ชิ้นราคาก็ถูกมากเลย190 บาท นี่ใส่ง่าย แน่นด้วย เรียบร้อยแล้วก็เคาะนิดนึงแปะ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  สวยที่สำคัญเขาจะมีฟิล์มกันแสงด้วยแต่ว่ามันจะขุ่นๆหน่อยแต่ถ้าเราถอดออกมันก็จะดูใสขึ้นมาทันที มีสองฝั่งเลยนะ นี่ สวยมาก โมมันเดอร์ทำไมไม่ออกเป็น SAR หรือว่า เราจะมีสิทธิ์เบิ้ล double hit เหมือนกับกล่องเทศกาลเทลัสตันที่เรารอดไปรอบที่แล้ว ไม่ออก ซองสุดท้ายแล้ว double hit เป็นทอง เฮ้ย
ดูดิ
ไป double hit ให้พี่นะน้อง เอ้ย ได้ double rare เพิ่ม เป็นปิ๊ปปี้ของลีเดียโอ้สุดท้ายน้องก็มาหาพี่
จริงปะเนี่ย รอด
นี่รอดได้ double rare 5ใบ rare 6ใบ AR 3ใบอู้ นี่ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวและก็ unbox กับโปเกมอนชุดใหม่นะครับผมโปเกมอน Trading ภาษาไทยนะครับสายใยแห่งโชคชะตานะครับผมใครที่เห็นเราเปิดบล็อกแล้วอยากเปิดตาม เราไถบล็อกเกลือไปแล้วกล่องหนึ่งนะครับผมใครที่สนใจก็สั่งซื้อนะครับผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับที่ร้าน NUTCARD นะครับผมกล่องละ 1,400 บาทเท่านั้นเอง ถูกมากๆเรามีขายแบบ carton ด้วยอันนี้เลย ราคาอยู่ที่ 16,200 บาทเท่านั้นเองแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อปกป้องการ์ดที่คุณรักนะครับผม เราต้องอย่าลืมซองใส่การ์ดนะครับผมตัว 90 ไมครอนนี้นะครับผมใส่ง่ายมากๆเหลือพื้นที่เยอะมากๆเวลาถอดก็ง่ายเวลาใส่ก็ง่ายเช่นกัน1ซองมี50ใบแล้วก็ปกป้องการ์ด SR การ์ดทองการ์ด SAR ทั้งหลายแหล่การ์ด AR ด้วย Top Loader นะครับผมใครที่สนใจสินค้าเหล่านี้ก็สั่งซื้อนะครับได้ทุกช่องทางนะครับที่ร้าน NUTCARD ได้เลย